ตนี่ยเทรศลสัตนี่ทรศลสัมวที่ไงีู่่ขปูนบ้าีบ้ามาอ่นจัดเลฮะก็ไม่ซ้ำในระดีบย่าข้าละวะคอไม่ซ้ำมึอมจเฮ้ยอ่าเยายกอนเดมื่อตลอนหมาตีชุมนะครับหล่อแลวบอกุู Qua quân hạ cái quê nắm mặt ở bùa hóc nè yap mãn hưng bụng nèo nắm bụng nèo nắm bụng nèo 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 qua được แล้ดูตากิีดเท้าันแล้วข้อพเนี่ถ้าเกิดโดดแล้วบานนั่นแล้วโตไปอ๋อจะกจอบใหญ่ผู้ควาอัมมาดีเทวดาตาเฟยญเน้าจะกจอบจันขอบค์ ซาแก่ดดวิมเวไอลสิจะมีมกระเปิดเียมกกรพอดกระูไอ okay. ้พมืลสิมกกเปิดเนาะเทียวเลยเนี่ละปัสสาวะเลยหกือหเลยหายง่ายเลยทำไปสามมือดีอ๋อมเลยว้าวุ่นใหญ่เด็ดมือ ไปให้กับยมภูญาณนี่นะไอ้พวกเทวดาอากาศปัญญาว่านะไปหาหัวญาณนี่ก็กับพวกถ้าคิดถึงจนนี่ให้หลอดซับญาถ้าไม่สั่งมึงนี่ให้แท่นทุมมียากองนึงอ่ะเอาเมื่อทุมมียาจะแก้สิละยาเย็นยกปวดระปัดเนี่ยกิ๊กโหลลียโดะที่พวกเทวดาน่ะพออามตาเส้นยาวออก Để mình mua này bổn em mía áp là mẹ này mía mía luôn mía Mẹ mía là mía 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 ไปสามมืออยากขอยิวยติยาวยแตกเกนี่จะเดินมดเดิมนักติยลอเดินอยากขอไม่มีวนยัไงไปพมื่อไม่สามมือต่นนี่นี่และโทรศัพท์ะนี่โทรศัพท์ดิมื่อวานขี้ไงขี้ปูข้อปูบ้าพบ้ามาอ่นเด็เลฮะเออไม่จ ในระดยยข่ลวะหอไม่สับารมีอย่างจานี่อะไเนาะนก้ว่าอยังไหนสเมือนที่ยกระเด่นนะแม่เจะนะเด็ดเลยอยู่เด็ดขบรบอะข้าวอยู่าะมุก้อยน่าหูเวนี่ตุ้กบบานละืวะยอามัน่ะมาต้มมาใจมันน่ะตู้กับบ้านหรือวะเนีนยดีน่าหูวา ไม่สามยไม่ได้ที่เียวดูชมงีรยตาลีเออย่าอยู่เขาอย่าแยไข่ต้องไข่ะนายเปลี่ยนเอาเมยอย่าเอาเมอย่าไน้องช่วยหอกว่านไม่กวัยเนาะเจ๊ดจะตบปลีไว้เนาะอกยงไาเดี๋ยวตาเก่นเด้นนี้ซบนึ่วยเด้อฮะม่จอเลยน่ยนี่ย้อคอยอยู่ต้องไอย่าด่ฝาเลยมาเด้อมาเด้อ

บาดิเ hmm. ฮ้ยไม่ถ่ายละมอดีมอดีนาดีไอบ้าตาดิดีถ่ายฮะถ่ายถ่ายน้องอเออบาช่อายบาบาตาหองบ้าชิดทางพุ่มไม้บ้าชิดทางพุชงบ้าชิดทางหัวลยาววิอาวลีบเพกจ่าลีบเพอกลกงไอ้แทนบาไขบาไข่หุชานาชา Variance, ไอแม่อยู่เพิ่มพอไมใส่หน่พงอยู่หลักเก๊เ๋ยวมือนน่หลกเกหลอวใส่หน่พงอ่ะเยจาเลยบอมาอยู่ฉลป้าอยู่เนย พี่เวพี่ไทยเล่อนี้มลนะฉันเอาไหมอาคุอเอมไงายามึงอาไว้ดีอยู่พ่อจ่าฉันะอควายแทนาเอกาเลตุใหญ่จะดับยาอาคุบุงคตาแทนและเปียวกจ้ามาหูกเจเกเจมวยแคเน่นกะวาอะไรบุบโนเลในกะว่าอะไบุโนเลโอ้มวยแเนมาล้วลเลมูนี่นออเอ็มไม่อยู่ไม่ใชทวันดาวไขลอ ม่ทิดทางอะไรหน่อยมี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 เหลาหนึ่งอ่ะเอาู่เผาเไปช่องลูกอ่าเอาไว้แทนอาค์ไกเอาจริยพะละกงริยพะจ้าแกแทนเหรพัดทิพย์ลาคว้ากำมึอนากำมึงแคข้าบาบ้าแกแทนแกแทอทนเปล่พอมจกวาหน้าเอากแทอามื่อหล่เวลาูแล้วู่บ่งวงพี่อะรไรือขานาหรือจ๋าจริงโท่ อืงต้องานเนี้ยต่อสองเออน่ำมึงเนี่ยหน่อยมิจะบ้ากาคิดาเลยนะกอมมึงเนอะน่ำมาติบร้อยมีมะมองเลยจ๊ะนี่ได้รอหลงแข้งทอบเรามเย็ดแล้วป้องหมายมิงเช่พอน่อมูกลัว นอุ the the ้ยสไม่เนอฮะอุ <sh> <reading ancient> <language> <S <S <sucked oppression> ้ยเว้ฮมากะลอไอ้เพกูฮะบื่อทชา่มาฮะเกยีตียาลียอยอมนองชาตายี่ตียอาที่มาพูว่าเดกเลกรัวเลยพูมึงนองอ้หมิงกะแค่ชอหมเนาะจ้มึสาระมจา้าอนุกีบูบเลไม่ยังไอุุ้ไเพ่อนเก๋เีกาช้าป้าโน้กเกใ่มีทุจิไม่รออบยาไปพูอิเล็กย่านช่ำรวยเพ่ลช่ำรวยหมอรอนตียาฮานอยมีจังอเด็กเกตาลอน Bueno emi mula yama ilega li juti la kajina la po ya. Naimi me na mulaga ai na juti loleta laungi. Eh naimi na muai da esa son up lo s ple ple be phu do. Ple ple jinjesh yo. Uh balu patae deglor. Is bin du lo kwe ma naimi juti jiku ui. Hu me ya ye le juti ja ba kweon eul me apuda kwayo taye chuo anolalo. ตาเป้าเดลเปค่ะเกบเลยพเฟบลเนอเชลันงก็อนเอมี่เมียเออเมีย่น่มื่อมือน้องเลีมุือนอนยเมี่ยวคุบุงกูอด้วฮะเลงลืมุนอยังไม่อยูอันี้ยยยพีโอ้ฉมึงเลิกานเนจะมวยเอาไปลชุดที่นออนยอดทองเกบอกจลนึงเมื่อได้ไพัควาวแล้วตีรองตาเป้าไอ้ท่านั้นอนายสีอฉันมึง 哪里？有人笑。嗯。先生。别笑。哈哈哈！哈哈哈！在哪里？马洛。在哪里？马洛。你可马哈拉米呀？对对对。阿凯，你可马哈拉尼？你可读得《伊米的米米》呀？呃，《南美》的米米。哦哦，《伊米的米》。阿拉，哎嘛。哎，你可读？哎，凯伊，你把书读得彻底不？把书，那不？你 OK OK 啦。你可得来打米呀？ ရကသလာတ <laughs> <laughs> mm ာနော်နော်ဘက်လို့နေဘဝနည်းလေးရောဘက်လို့တနေနည်းလေးကေတလိုက်တာသူဟေးအမကိုပြောထားတယ်ပါပါလေးဒီကိုနေမန္ဒီကရချွာဟာနည်းနည်းဘတ် आ आ तेलाय तेलावी आ ओ ओ याना याना जा जा तपा जा जा नामा तेलाय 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 ओ हो आ ओ ओ डॉक्टर ते रे ये ये मना केनाचे केनाचे मैं वातते जोगे हुआ यानाखू ये माची देता ओ अच्छी ये टूदन ए निची तो मुले निने मके टू जानोगे जो निची तो मुले रे भाई तो बे जेबे เมนิเวลเฟื่ออะละเจ้ยว่าอะตยะลมาเย่ไปรู้ฮะอ้นเม่ไเลยไม่ไปเนาะพ่อูช่ไหมตาเย่ไปเนาะโอเคสุดยอวันนี้โยล้นี่ยาซามาดูาฮาฮาฮาตลอนอลาตาลอนีลอนีลจะเลไปอย่างนอนเหร အာငင်းချပွေးလဲဆာလေပူဘနေဝချက်တဲချက်တော့ဘွာတဲအဲနဲ့အပကလည်းချက်တော့ဘွာမေဝါဝကညာနဲ့တဲချက်တော့ဘွာမှာအာခွာကန်တော့ခဲပခဲချိုဒပဒမဲ वाला နကနေယမာနာ အန်တာကအတန်းခွာကြနေရเออ나에과매바나네အခုနေရဲ့ပါကငတ်မင်းသမီးနဲ့ည ्याय ရမယ်နော်မှတ်မယ်နင်းငတ်မင်းသမီးနဲ့ည ्याय မယ်နော်ငါအလိုလိုက်လို့နေအလိုလိုက်ရမယ်နော်ဟုတ်လားဟုတ်เออသူပါစားမလားသူရတဲ့ကျေသူစားမယ်သူသောက်မယ်သူမင်းကြီးနော်မငတ်ကိမလားနေအမင်းကြီးအခုမင်းကြီးရှိတယ်နော်အမင်းသမီးอ่ะကနေကပြောတာနဲ့เออလပြည့်ဖို့ဟုတ်လားအဲမလဲတော့လို့နေဟုတ်